นะคะเรามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะเริ่มจากการทวนส่วน
ผสมชาเขียวก่อนนะคะ
ของ ชาเขียวก่อนนะคะว่าเราใช้อะไรบ้างนะคะในการทำนะคะในส่วนที่เราจะต้องเตรียมนะคะการทำบัวลอยนี่เราจะต้องทำแป้งก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะในส่วนของแป้งบัวลอยชาเขียวมีอะไรบ้างเอ่ย
มีแป้งข้าวเหนียวนะคะใช้ครึ่งถ้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใช้แป้งมันประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะมีชาเขียวชนิดผงนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะอย่างที่บอกท่านผู้ชมนะคะชาเขียวนี่สามารถหาซื้อได้ที่ห้องเออไม่ใช่ที่ห้องเบเกอรี่ที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ทั่วๆไปนะคะ
ค่ะแล้วก็มีหัวกะทินะคะใช้หนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะสำหรับนวดนะคะ
ค่ะ ค่ะ หัวกะทินี่ก็ใช้คั้นจากมะพร้าวขูดขาวนะคะ
ค่ะแล้วก็ส่วนผสมของเอ่อ บัวแป้งบัวลอยงาดำนะคะก็ใช้แป้งข้าวเหนียวครึ่งถ้วยใช้แป้งมันสองช้อนโต๊ะค่ะ ใช้งาดำนี่คั่วแล้วก็มาบดให้ละเอียดนะคะสามช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็ใช้หัวกะทิหนึ่งส่วนสี่ถ้วยเหมือนกันนะคะค่ะ
ค่ะสัดส่วนนี้ก็จะ เกือบเกือบเท่ากันนะคะเพียงแต่ต่างกันที่ ชาเขียวกับงาดำค่ะนอกนั้นแป้งกับกะทิแล้วก็แป้งมันก็จะใช้เหมือนเหมือนกันนะคะเพียงแต่เวลานวดนะคะถ้าเป็นส่วนของงาดำนะคะอาจจะเพิ่มกะทินิดนึงนะคะหรือว่าในส่วนของชาเขียวอาจจะลดกะทินิดนึงนะคะเพราะว่างานี่จะจะดูดน้ำได้มากกว่า
กับงาดำค่ะ ค่ะ ค่ะ ได้มากกว่านะคะ
ค่ะอันนี้เรียบร้อยแล้วอันนี้ส่วนน้ำกะทิค่ะ
ค่ะน้ำกะทิเราก็ใช้หัวกะทินะคะข้นๆเลยนะคะ ครึ่งถ้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้กะทิสามถ้วยนี่ก็เป็นกะทิกลางๆนะคะไม่ข้นเกินแล้วก็ไม่ไม่ไม่
ค่ะ ค่ะในสัดส่วนในสัดส่วนวันนี้เราก็จะใช้มะพร้าวครึ่งกิโลนะคะในการคั้นน้ำกะทินะคะ
ไม่ไม่ใสเกินนะคะ ค่ะ ค่ะแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะสามส่วนสี่ถ้วยค่ะ
ค่ะเศษสามส่วนสี่ถ้วยนะคะเศษสามส่วนสี่ถ้วยนี้ก็จะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ
ค่ะ ค่ะใช้เกลือประมาณหนึ่งช้อนชานะคะค่ะแล้วก็แป้งข้าวโพดสองช้อนชาค่ะ
ค่ะ ค่ะแป้งข้าวโพดนะคะถ้าไม่มีเราก็ใช้แป้งข้าวเจ้าได้นะคะแป้งนี่จะทำให้ส่วนของน้ำกะทิเนี่ยมีความข้นขึ้นนะคะไม่ไม่เหลวเกินไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยให้ลักษณะของขนมเนี่ยดูสวยงามขึ้นนะคะเวลาที่เรารับประทานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แป้งจะมีความข้นขึ้นนะคะวิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ
ค่ะ
นวดแป้งนะคะโดยผสมส่วนผสมทุกอย่างนะคะนวดแล้วก็พักเอาไว้นะคะเพื่อให้
ค่ะ แป้งดูดซึมน้ำค่ะ
แป้งเนี่ยดูดซึมน้ำได้ดีนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ปั้นเป็นลูกกลมๆนะคะถ้าท่านผู้ชมชอบมีไส้นิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ ก็อาจจะ
ก็อาจจะหั่นแห้วเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะเวลาที่ปั้นก็ใส่ไปหน่อยหนึ่งแล้วก็ปั้นไปนะคะเสร็จแล้วพอน้ำเดือดนะคะเราก็นำบัวลอยไปลวกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เวลาสุกนะคะจะลอยขึ้นมานะคะสมชื่อเลยนะคะ
ค่ะ
เราก็จะตักขึ้นนะคะแล้วก็แช่น้ำเย็นค่ะ
มาแช่น้ำเย็นค่ะ
ในส่วนของกะทิทำยังไงคะ
ค่ะ
ในส่วนของน้ำกะทิ
ก็ส่วน ส่วนน้ำกะทินะคะเราก็ใช้เกลือ น้ำตาลนะคะ เกลือแป้งข้าวโพดมาคนรวมกันให้เข้ากันก่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วค่อยใส่กะทิ
ค่ะ
ค่ะ ตั้งให้เดือดนะคะ คอยคนตลอดนะคะพอตั้งให้เดือดทีนี้เราก็ใส่บัวลอยที่เราเตรียมไว้
ค่ะ ลวกไว้แล้วค่ะ
ลวกไว้แล้วค่ะ แล้วก็เติมด้วยหัวกะทิแล้วก็ปิดไฟค่ะ
หัวกะทินะคะ ค่ะก็ใช้ได้นะคะแต่ท่านผู้ชมอาจจะชิมรสซะก่อนก็ได้นะคะว่ารสชาติที่ทำเนี่ยเค็มหวานถูกใจหรือยังนะคะแล้วก็
ใช่ค่ะว่าชอบไหม ค่ะ
ส่วนของ ที่เป็นการทำน้ำกะทิที่คุณนงรักให้ผสมแป้งกับน้ำตาลก่อนเพื่อให้แป้งนี่ละลายได้ง่ายนะคะ
ง่ายขึ้นค่ะไม่จับเป็นก้อนค่ะ
ไม่จับกันเป็นก้อนนะคะก็จะเป็นเคล็ดลับในการทำแป้งวันนี้นะคะในการทำน้ำกะทิวันนี้นะคะค่ะท่านผู้ชมที่
ค่ะ
อยากจะทำนะคะก็ลองดูนะคะส่วนผสมนี่อาจจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มีไม่มีชาเขียวอาจจะใช้แต่งาดำอย่างเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าชาเขียวบางท่านอาจจะหาซื้อลำบากนะคะหรือว่าไปซื้อทีมันใช้เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่อยากจะซื้อก็ลองทำดูว่าบัวลอยงาดำเนี่ยเป็นยังไงนะคะก็เวลาที่ทานขนมแล้วก็ยังสามารถที่จะช่วยหรือว่ามีประโยชน์กับสุขภาพนะคะเราก็ใช้งาดำนะคะในการเตรียมลงไปในส่วนผสมด้วยนะคะแล้วก็ลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไงนะคะก็มีหลายๆท่านที่ชิมแล้วก็บอกรสชาติถูกใจดีนะคะแล้วก็กินไปก็รู้สึกว่าแหมกระดูกจะแข็งแรงขึ้นจากงาดำใช่ไหมคะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะในวันนี้นะคะเราทั้งสองคนนะคะคือดิฉันกับคุณนงรักนะคะก็นำขนมบัวลอยชาเขียวงาดำมาสาธิตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะส่วนสัปดาห์หน้านะคะเราก็จะกลับมาพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็สัปดาห์นี้
ในเรื่องขนมเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะในเรื่องขนมนะคะตอนนี้กำลังสนเอ่อกำลังอยากทำขนมอยู่นะคะ
ค่ะ
ค่ะและยังไงสัปดาห์นี้นะคะเราก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ